จูอยู่พ้นประตูนี่ นี่มึงใส่เสื้อ
อีกแล้ว อีกแล้วตี อีกแล้วตี ไปไปไป ไปพระอาทิตย์ตกแล้วไม่เป็นไรพระอาทิตย์ตกแล้วพระอาทิตย์ตกแล้วมา
พวกมึงก็ตกด้วย
กูแสบตานี่ก่อนประมาณนี้เวลานี้
ขอร้องเขาได้ไหม ขอร้อง พี่ผมขอเถอะพี่
พี่ผม ลมฮะพี่ลม
เรารอลงหลัง เรารอหลัง
1 2 3
อย่าลืมนะครับจับเวลาให้ผมด้วย ครับ
อย่าลืมไปเยี่ย
จับเวลาให้ผมด้วยนะครับ
มองจับเวลาให้หน่อย
ผมจะลง
ครับผม
ผมจะลงกับนะครับผมอย่า
ขนใหม่สู
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว จับไหม
เออ มัน5 โมงตรง
กาย กายอย่าปาก
ครับคู่ต่อไปในสนามที่หนึ่งนะครับ ในรุ่นอายุไม่เกิน9 ปีครับ สี่แยกขนมหวานครับพบกับอุลตร้าแมนเอ็กซ์แปดแยกที่หนึ่งครับนักกีฬาลงสนามได้เลยนะครับ ในสนามที่หนึ่งนะครับ ในรุ่นอายุไม่เกิน19 ปีครับสี่แยกขนมหวาน พบกับ อุลตร้าแมนเอ็กซ์แปดแยกที่หนึ่งครับ
ลงไม่ทัน
นักกีฬาลงสนามครับ
ลงกันไม่ทัน ลงไม่สุด
เดี๋ยวมันก็หมด มันก็หมดดิ แต่เขาไม่หมด
ปั่นโค้งไงปั่นโค้งมา
ออม
โอเค
ตามมึงอะอยู่ใคร สัญญาณมึงอะ ไปไป ไป
อุ้ย ไม่เต็มไม่เต็ม
มัน พูดนะโอ้ยโอ้ย
อุ้ยกลางหลุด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  กลางหลุดกลางหลุด หลุดหลุดหลุด สวย โอ้โอ้ กี่ทีนะ3 นาที ยิง อุ้ย สามเหลี่ยมโอ้
โอ้ ย โอ้ยบักแซม
ไอ้ตะโกนฝั่งนี้ตะโกนว่าโอ้ยอย่า
อะไรนะ
ข้างเราตะโกนโอ้ยอย่า กลัว
บักแซม
โอ้ยอย่าซ้ำโอ้ยอย่าซ้ำของเมื่อกี้ กลัวเราซ้ำ
บวกบักแซม เออเพิ่งไปหาหมอมาก่อน
มันอื่นๆอยู่ ยังไม่หายดีมันลง
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงโหลด แต่ว่า นี่เรียนตัด
แล้วฝั่งเรา
เข้าเข้า ไปง่าย
เรียบร้อย คิวรอแล้วคิวรอแล้ว เรา
น้ำเงินน้ำเงิน
แชมป์อะแชมป์อะแชมป์อะ
โอ้ย มันแหลนบ่ทัน
ไม่7 คนมันพอดีอยู่แล้วเป็น
โอ้หลุด
กายจีบไปอีก
ลงยิงเกิน
ไปเลยสักไกลพี่
แหมอุ้ย
ค่อยไปเอาทั้งมันทุบลงอีก
ไอ้ไซก้อยยังไงวะมันโค้งไปทาง
โค้งฝั่งนี้
โอ้ยฝั่งนู้นเลยใส่มั่วเลย
ไอ้เหี้ยเขาเตะมุมเนี่ยมันโค้งไปทางนู้น เชื่อดิกูก็มองกับมึงอยู่เนี่ย
ไว้คิว
ไซก้อยอะไรไม่เตะจากทางรถไซก้อยมันออก เห็นไหม
ก้อยไหนเขาไม่ได้เตะซ้ายนะเตะขวาเซ่
7 นาทีแล้ว
กายหงิดวิ่งขึ้น
มาลองเกมดิ
ไม่มันออกเองมันคุยกันห้า
5 นาทีสุดท้ายใช่ไหม
ไม่5 นาทีมันหมดมันเกินมาแล้ว มันเกมมันต่อเนื่องอยู่มันเลยไม่ลงไป คือถ้าลงตอนนี้เกมมันจะหยุดตัวเอง
ไกลไกล
อย่าไปเตะนะ
สวยสวย
สวยสวยสวย โอ้
ยิงเลย
<laughs>
ยิงไม่คมไอ้สัส
อะไร
มันยิงไม่คมน่าจะป่วยอยู่ โดนยิง
มันไม่ได้ซ้อมหมายถึงว่ามันไม่ได้
อืม
อันนี้ ก่อน มันห่างไกลกัน
ไปไกลไป
พี่ แม่
ไม่รู้
เอ้า
ต่อต่อต่อ
โอ้ทำไมปล่อย เฮ้ย
มันออกไปจริงๆเลย
เล่นกล้ามใช้แต่เนี่ยนะกล้ามใช้ แล้วจากนั้นคนอื่นก็เริ่มเอามาใช้นักแบดใช้อะไรต่อ ดังไปถึงต่างชาติ ใช่
กรรมการก็ดีนะ
อืม
คงจะเล่นเนี่ย
เออ
เกี่ยวอะไร
มึงไม่ลงไปยิงวะ
อ่า
อุ๊ยเหมือนคนแก่จริงก็ เออก็แบบนี้
สัตว์เลย
อ๋อ อู้เป็นไรล้มเหรอไหนดูดิ
อะไรอุ้ยอะไร วรากร วรากร
ใช่ไหมไร
มานี่มานี่ แชมป์แชมป์แชมป์ อันนี้ถือไว้ ไม่ต้องลงมาไป
นั่งก่อนนั่งก่อน
ตอนไหนเพลง
เซฟไปเซฟ ไปเซฟ ไปเซฟ
เซฟเซฟบอลมันเนียน โอ้ยทำไมวะ ไป
ได้
หายใจไม่ทัน
เอาเตรียมเตรียมเตรียม
เตรียมนะครับเต็มที่นะ
เตรียมชาร์จเตรียมชาร์จ
ดูเวลาหน่อย โอ้ครับได้จับเวลาไหมครับ
จับอยู่จับอยู่จับอยู่
ได้กี่นาทีครับ
เล่น
2 นาที2 นาทีอีก2 นาที
โอ้ พี่นิว
2 นาที2 นาที2 นาทีเว้ย
ตอนนี้
ลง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 
ลงลงลง โอ้ย
สวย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 
ออมออมออม
เฮ้ยช่วยกัน เราได้
คิวหน้าคิวหน้า
พอเริ่มเล่นส่งละ สองที่
เร็วไป เร็วเร็วเร็ว
เราไปเลยไปไป
เร็วลงไปเร็วลงไปช่วยก่อน
มองพาไปทำแผล ยิง
ลงลงเลย คิวคิวคิว นึกไป ไปลงไปเล่นอย่างน้อยก็ได้เล่น
บางนิวยังไม่ลงอ่ะลงเลย
โดนอะไรคิว
มันรองเท้ามันกัดครับ
บอกแล้ว ถ้าเราไม่กินอ่ะหรือว่าใส่ไม่พอดี
ไม่คิดกลับมาเด้อ
จานโคตรแน่เลย
หมดแล้วจะหมดแล้ว
แต่เขา
15เออเดี๋ยวเขาเป่า รอจังหวะ
รูปแบบคุณกลับเลยครับ
ฮะ
แบบคุณกลับ
ซ้อเลยเร็วซ้อเลย
ไหวอะ เต็มที่เต็มที่
เลิฟ เลิฟเลิฟเลิฟเกมรับ เลิฟเกมรับเลิฟ เบิ้ลเบิ้ลออกดิ
เซฟไม่ใช่การเดินมาเซฟ
ครับคู่ต่อไปในสนามที่2ครับในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีครับนักกีฬาเตรียมตัวพร้อมครับทนายตั้มพบกับสอนุกนิกครับ
ต่อเฮ้ยเข้าไปดิโก้ต่อยัง
19 ปีครับในสนามที่2นะครับ
พี่ได้
ทนายตั้มพบกับสอนุกนิกครับนักกีฬาเตรียมตัวให้พร้อมครับ
เซฟเซฟเข้าไปเซฟ ลงลงลง ลง เร็วตาม ให้เสียงให้เสียงอย่าไล่หมดอย่าไล่หมด คนละตัวดิเลิฟเองจะเอาตัวไหนเองก็บอกเพื่อน
ส่วนคู่ต่อไปในสนามที่1นะครับ
นั่นแหละ
อายุไม่เกิน 19 ปีครับ
จานเห็นบอล ไปไป
ก็จะเป็นเฮียเก่ง
เยี่ยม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 
ติดคูตอง
ได้แล้วเว้ย
พบกับ แก้มสู้ทีม PPRx กุนเชียง5ดาวในสนามที่1
พี่โคตรเลยอ่ะมันจะนั้นเนี่ย พี่ต่อ แบกกลับเลยพี่ ขึ้นหลังหน่อย